สวัสดีค่ะ เช้านี้เอาบรรยากาศสวยๆ มาฝากด้วยค่ะ ยามเช้าค่ะ รุ่งอรุณค่ะ เมฆ พระอาทิตย์สะท้อนแสงกับก้อนเมฆค่ะ งามงาม มีหมอกพร้อมเด้อค่ะ หมอกจางๆ ด้วยนะคะ หมอกสวยๆ ค่ะ เอาวิวสวยๆ มาฝากด้วยค่ะ อันนี้ทางตะวันตกนะคะ แดดส่องค่ะ พระอาทิตย์ส่องก้อนเมฆเลยสวยค่ะ พี้ทางตะวันออกค่ะ พี้ทางพี้ นี่ก็สวยค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ นี่ค่ะ หมอกลงนะคะ ไฮ่นางามๆ ค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆ นะคะ วิวสวยๆ ค่ะ บรรยากาศค่ะ เช้าๆ รับรุ่งอรุณค่ะ งามๆ มาฝากเพื่อนๆ ค่ะ งามๆ เด้อค่ะ มีหมอกมีหยังค่ะ นี่ล่ะค่ะ มาฝากค่ะ สวยๆ นะคะ อุ้ย เช้านี่งามคักค่ะ เมฆสะท้อน พระอาทิตย์สะท้อนแสงใส่ก้อนเมฆเลยงาม จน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  สวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ